ครั้งหนึ่ง ในโลกที่แสงและเงาสอดประสานกันอย่างสมดุล มนุษย์ได้ค้นพบ แร่เจ้าน้ำเงิน ซึ่งเปล่งประกายราวกับมีจักรวาลซ่อนอยู่ภายในสีรุ้งของมันสะท้อนถึงพลังแห่งชีวิต พลังแห่งการปกป้อง และพลังแห่งโชคลาภที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในตำนานเล่าว่า แร่นี้ถูกยกย่องว่าเป็นแร่วิเศษที่จะช่วยให้ผู้ครอบครอง ให้รอดพ้นจากสิ่งไม่ดี และดึงดูดพลังที่เกื้อหนุนต่อชีวิต ที่สำคัญ แร่เจ้าน้ำเงินยังถูกนำไปผสมเป็นส่วนประกอบศักดิ์สิทธิ์ ในการสร้างพระเครื่องวัตถุมงคล เนื้อนวโลหะ ซึ่งถือว่าเป็นเนื้อโลหะสูงสุดในเชิงพุทธศิลป์และพุทธคุณ ศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ยังไม่ต้องปลุกเสกด้วยซ้ำ สร้อยข้อมือ Blue Guardian หรือเทพน้ำเงินจึงไม่ใช่เพียงเครื่องประดับธรรมดา แต่คือการหลอมรวมตำนาน ความศักดิ์สิทธิ์และพลังแห่งจักรวาลให้อยู่ใกล้ข้อมือของคุณ ทุกเม็ดหินถูกคัดสรรอย่างประณีต ทุกเส้นเชือกถูกถักทอด้วยความตั้งใจ ทุกชามตรงกลางเปรียบเสมือน สัญลักษณ์แห่งการปกป้อง เพื่อให้ผู้สวมใส่สัมผัสได้ถึงความสงบ ความมั่นใจ และแรงดึงดูดโชคลาภ เมื่อคุณสวม Blue Guardian หรือเทพน้ำเงิน คุณจะรู้สึกถึงพลังงานใหม่ที่โอบล้อมเหมือนมีผู้พิทักษ์คอยอยู่เคียงข้าง ทุกครั้งที่มองเห็นประกายของหิน คุณจะระลึกได้ว่าชีวิตคุณคู่ควรกับสุขภาพ ความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เพศใด หรืออายุเท่าไร Blue Guardian จะเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังและความสง่างาม ที่ทำให้คุณก้าวเดินอย่างมั่นใจ พร้อมดึงดูดแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ทำไมคนถึงอยากครอบครอง Blue Guardian เพราะมันไม่ใช่แค่เครื่องประดับ แต่คือเรื่องราวที่คุณได้พกพาไปทุกที่ เพราะมันคือการเชื่อมต่อระหว่างความศรัทธา พลังงาน และความหรูหรา มันจะทำให้คุณกลายเป็นส่วนหนึ่ง ของผู้ที่ถูกเลือกให้ได้รับการปกป้องจาก Blue Guardian Blue Guardian ไม่ได้แค่ตกแต่งข้อมือของคุณ แต่เปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตของคุณให้เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง และสุขภาพที่ดี
ข้าคือ เทพน้ำเงิน ใครมีข้าไว้ จะมีแต่ความสุขและความมั่งคั่งตลอดไป